สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khai Muan Fortune นะคะ ช่องดูดวงและฮีลใจด้วยพลังงานบวกค่ะ วันนี้เราอยู่กับ pickacard reading ในหัวข้อเรื่อง เขาคนนั้นที่เรานึกถึงมีคนใหม่ไปแล้วหรือยังนะคะ กองไพ่มีให้เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 Love กองที่ 2 Happiness และกองที่ 3 Success นะคะ ให้เพื่อนๆหลับตาทำสมาธิและนึกถึงคนที่อยู่ในใจเอาไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเลือกได้แล้วก็สามารถกดไปนะคะที่ time stamp ออมจะทำไว้ให้ใต้ description หรือว่าในคอมเมนต์นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะใช้เวลาเลือกนานกว่านี้ ก็สามารถกด pause วิดีโอได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่กองแรกกันก่อนเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 1 นะคะ หรือว่าไพ่ Love เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามกันก่อนนะคะว่า ระหว่างเพื่อนๆกับเขานะคะ จบลงหรือว่าได้มีการแยกย้ายหรือเลิกลากันด้วยสาเหตุอะไรนะคะ ถ้าตรงฟังต่อถ้าไม่ตรงสามารถเลือกกองอื่นได้ แต่ถ้าไม่มีกองไหนตรงเลย ก็คลิปนี้นะคะก็ยังไม่ใช่ของคุณเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าเพื่อนๆกับเขานะ ใครบางคนอาจจะมีสาเหตุของการแยกย้ายหรือว่าจากราดังต่อไปนี้นะคะ 1 2ถ้วยนะคะ 2ถ้วย 9เหรียญ และ Judgment นะคะ โอเค ขออนุญาตเปิดแค่ 3 ใบนะคะ เอาเป็นว่า <laughs> เอาไม่ใช่เอาเป็นว่า เอาจริงๆ คนที่เลือกกองแรกอะค่ะ เรากับเขาอะยังมีความรู้สึกต่อกันนะคะ คือเขาก็ยังรู้สึกรักหรือชอบเรา เราก็ยังรู้สึกรักหรือชอบเขา แต่ทั้งสองคนนะคะ มีหน้าที่บางอย่างที่ต้องแยกย้ายกันไปเนาะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวของทางสังคมก็ได้ที่อาจจะไม่มีความเท่าเทียมกันหรือว่า มันมีเรื่องของปัจจัยอื่นๆ นอกจากเราสองคนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน การเรียน การเงิน การ อยู่ระยะทางไกลหรืออะไรก็ตามอะค่ะ เนาะ มันทำให้เราสองคนไปกันไม่รอด ถึงแม้ว่าเราสองคนจะยังมีความรักกันอยู่ มองว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะ ไม่ได้เลิกกันด้วยความบาดหมางอะไรเนาะ ก็คือมันเป็นความเข้ากันไม่ได้ แล้วก็ความ เรียกว่าอะไร ไม่เข้าใจกัน แต่ว่าเรื่องมือที่3อะไรเนี่ย ไม่ได้มีขึ้นมาให้เห็นนะคะ เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มให้แล้วกันเนาะ 3ใบอาจจะน้อยไป The Magician นะคะ อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งนะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ มีอะไรให้ทำเยอะอะค่ะ เขาก็เลยอาจจะหลุดโฟกัสไปจากความรักความสัมพันธ์เนาะเขาก็อาจจะไม่อยากทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยว ถึงแม้ว่าอาจจะมีเขาอยู่ แต่ว่าเรารู้สึกเหมือนไม่มีเขาเลย เขาก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะก็เลยโอเค ตัดสินใจที่จะแยกย้ายกันไปดีกว่าเนาะแล้วก็ นั่นแหละมันมี The Hangman ขึ้นนะคะ มองว่าทั้งเราและเขาอะค่ะ ทางความรู้สึกอะยังไม่ได้ปล่อยกันไปเนาะแต่ว่าทางกายภาพทางรูปธรรมใช่รูปธรรม มันค่อนข้างที่จะยังไงก็ต้องแยกจากกันนะคะ อันนี้คือสาเหตุของเพื่อนๆกับเขานะคะ ที่แยกจากกัน เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันเลยนะคะ ว่าตอนนี้เขามีคนใหม่แล้วหรือยังนะคะ ตอนนี้เขามีคนคุยคนใหม่หรือว่ามีความสัมพันธ์กับใครทางความรักแล้วหรือยังคะ คนที่เรานึกถึงเขามีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วหรือยังเอ่ย คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวนี้แม่หมอชอบทำพอดแคสต์มาก <laughs> ดูซิอัศวินถือเหรียญนะคะ เดี๋ยวขอเปิดให้5ใบเลยแล้วกันเนาะ The Hierophant ค่ะ The Fool โอเค ขออีก2ใบนะคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ แล้วก็ The Tower นะคะ โอเค คนกองนี้นะคะ มองว่าเขาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่ายังไม่ได้สนใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่ ยังอยากที่จะเป็นโสดอยู่ ยังรักอิสระ ยังชอบท่องเที่ยว ยังไม่อยากผูกมัดกับใครนะคะ แต่ว่าตัวเขาเองอะถามว่ามันก็มีคนที่เขารู้สึกดีด้วยไหม มันก็มีค่ะ แต่มองว่าเขาเองก็ไม่ได้อยากที่จะเข้าหาขนาดนั้น หรือว่าถ้าสมมติเขาชอบจะเข้าหาจริงๆอะมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไปกันไม่รอดนะคะ มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องจบลง แล้วเขาก็มันอาจจะจบลงเพราะตัวเขาเองก็ได้ค่ะ มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เข้ามาอย่างฉาบฉวยอะเขารู้สึกดี เขาปลื้ม เขาเข้าไปจีบ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็พอมาตกผลึกกับตัวเองแล้วว่าเขายังไม่พร้อมที่จะมีความรักจริงๆนะคะ ก็สรุปโดยรวมนะคะ ชัดเจนเลยว่า คนที่เลือกกองนี้นะคะ คนที่เราถามถึงนั้นยังไม่ได้มีคนใหม่นะคะ ไม่ว่าจะคนคุยหรือว่าแฟนเนาะ เพราะว่าตัวเขาเองค่อนข้างที่จะ เหมือนยังไม่ได้สนใจในเรื่องนี้จริงจังมากเลยอะค่ะเนาะ ก็คือสนใจแต่ตัวเองเนาะ ยังรักตัวเองยังสนใจแต่ตัวเองยังโฟกัสไปที่ตัวเองอยู่นะคะ เอาเลยค่ะ ถ้าชอบก็สามารถพิมพ์น้อมรับคำทำนายใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วย และฝากกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 2 นะคะ หรือว่าไพ่ Happiness เนาะเดี๋ยวเรามาดูคำใบ้กันก่อนเลยนะคะว่าระหว่างเพื่อนๆกับเขาที่ความสัมพันธ์ต้องแยกย้ายและจบลงเนี่ยเป็นเพราะอะไรคะ เป็นสาเหตุมาจากอะไรทำไมเรากับเขาถึงต้องแยกย้ายจากกันไป ถ้าตรงฟังต่อ เอ้ยไม่ใช่ถ้าตรงฟังต่อ ถ้าไม่ตรงลองเลือกกองอื่น แต่ถ้าไม่มีกองไหนตรงเลยนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่ของเราเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกันก่อนว่า เพราะอะไรเรากับเขาถึง ไม่ได้ไปต่อนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ 5 ใบนะคะ 2 ไม้เท้า The Star 4 ดาบนะคะ 4 ไม้เท้า และสุดท้ายก็คือเด็กถือไม้เท้า โอเค เป็นเพราะว่าไม่ว่าเขาหรือว่าเราอะค่ะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่อนข้างมีฝันที่ใหญ่อยู่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าตัวเขาเองอะเลือกความฝันมากกว่าค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องราวของเขาอยากเรียนต่อต่างประเทศ หรือเขามีความฝันที่มันอาจจะไม่ตรงกับความคิดของเรา ถ้าสมมติว่าเขายังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ มันก็อาจจะเป็นตัวฉุดความฝันหรือว่าสิ่งที่เขาตั้งเป้าหมายเอาไว้ก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลที่เขาอาจจะเลือกไม่ไปต่อกับเราเนาะแล้วก็รู้สึกว่า ตัวเขาเองอะค่ะยังอยากที่จะอยู่คนเดียวเนาะยังไม่อยากมีข้อผูกมัดหรือว่ายังไม่อยากที่จะ เรียกว่าเอาใครเข้ามาในความสัมพันธ์เนาะยังไม่พร้อมที่จะดูแลใคร แล้วตัวเขาเองอะค่ะค่อนข้างที่จะมี passion กับตัวเองและอนาคตมากๆเลยนะใส่ใจความมั่นคงของชีวิตมากๆก็คือถ้าเขารู้สึกว่าเรื่องไหนที่มันไม่จำเป็นสำหรับตัวเขาในตอนนี้ค่ะก็จะตัดออกก่อน ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ เรากับเขาต้องแยกย้ายจากกันไปนะคะหนึ่ง mindset ในเป้าหมายอาจจะไม่ตรงกันหรือว่าตัวเขาเองอะค่ะมี goal ที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆและ คิดว่าความรักที่ผ่านเข้ามาในช่วงนี้มันเป็นความรักที่ค่อนข้างฉับฉวยแล้วก็ยังไม่ถึงขั้นที่อยากจะมีความมั่นคงเขาอยากจะให้ความมั่นคงกับตัวเองแล้วก็ คนที่เขารักก่อนก็คือครอบครัวนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันต่อเลยดีกว่าค่ะว่าแล้วเขามีคนใหม่หรือยังไม่ว่าจะเป็นในเชิงสถานะของคนคุยหรือแฟนนะคะ แล้วเขามีคนใหม่หรือยังคะ ใบแรกนะคะ The Tower ค่ะ ใบที่ 2 The High Priest นะคะ 3 8 ถ้วย 9 ไม้เท้า และสุดท้ายเป็น The Chariot นะคะ โอเค มองว่าเขามีแล้ว แต่จบแล้วนะคะ คือเหมือนกับว่าเขาคนนี้ค่ะ เมื่อไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์กับเรานะคะ ก็ได้มีความสัมพันธ์แบบที่คุยกันลับๆ ยังไม่ได้เปิดเผยสถานะหรือว่าแฟนนะคะ แต่มองว่าได้จบลงแล้วแหละ ก็คือทั้งสองคนก็ต่างหันหลังให้กันแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ตัวเขาเองก็ยังมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายของตัวเองนะคะ อย่างที่บอกไว้เลยว่าโอเค คนคนนี้ค่อนข้างมี passion ในการใช้ชีวิตพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยคิดว่า ความรักที่เข้ามาก็โอเค จบลงไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนั่นแหละเนาะ ก็คือสรุปโดยรวมนะคะ เขาคนนี้ยังไม่ได้มีคนใหม่เนาะ ณ ปัจจุบันนะคะ แต่ว่าอดีตที่ผ่านมาคืออาจจะมีแล้วจบแล้ว แล้วก็เร็วๆนี้ก็อาจจะยังไม่มีนะ เพราะเขาเองคือถึงแม้จะมีค่ะ ก็ยังไม่ค่อยจริงจังมากเท่าไหร่เนาะสำหรับ คนที่เรานึกถึงที่เพื่อนๆเลือกกองนี้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าชอบก็สามารถคอมเมนต์น้อมรับคำทำนายได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ Khai Muan Fortune ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 3 หรือว่าไพ่ Success นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำใบ้กันก่อนเลยว่า เหตุผลที่เรากับเขาต้องจบเลิกลาแยกย้ายหรือทำให้ต้องแยกจากกันไปนั้นคืออะไรนะคะ ถ้าตรงฟังต่อถ้าไม่ตรงลองเลือกกองอื่น แต่ถ้าไม่มีกองไหนตรงเลย คลิปนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่ของเรานะคะ เพราะว่าการอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading เนาะก็อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเหตุผลที่เรากับเขาต้องแยกย้ายจากกันไปคืออะไรคะ เหตุผลที่เรากับเขาต้องแยกย้ายจากกันไปคือ2ดาบนะคะ King ถือดาบ The Magician ค่ะ และ8ดาบสุดท้ายเลยคือ อ๋อมีแต่ดาบ <laughs> โอเค คนที่เลือกกองนี้ค่ะ มองว่าความสัมพันธ์ของเรานะ ไม่ว่าจะตัวเราหรือฝ่ายเขาอะค่ะ ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ในความสัมพันธ์พอสมควร ไม่ยอมปรับ ชั้นแข็งก็คือจะไม่ยอมอ่อนเลยนะคะ เอาความคิดของตัวเองเป็นหลักเป็นใหญ่นะคะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ไม่ค่อยอยากจะปรับ ไม่ค่อยอยากจะแก้ ไม่ค่อยอยากจะพูดคุย ไม่ค่อยหาทางประนีประนอมนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคน ฆ่าได้หยามไม่ได้หรือว่าเรียกว่าอะไรไม้อ่อน ไม่ใช่ไม้อ่อนเขาเรียกว่าเหมือนค่อนข้างเป็นคนที่ ยอมหักไม่ยอมงอเออใช่ยอมหักไม่ยอมงอค่ะเนาะแล้วก็ปัญหามันไม่ได้ถูกแก้ไขอะค่ะเพราะว่าตัวเขาเองค่อนข้างยึดมั่นว่าสิ่งที่เขาคิดอะมันถูกต้องแล้วเอาไม่ว่าเขาหรือเรานะคะเพราะว่าไพ่สามารถอ่านได้ทั้งสองฝ่ายความคิดของไม่เขาก็เราอะถูกต้องแล้วไม่เห็นจะต้องปรับเลยมันก็เป็นปัญหาที่ไม่ได้แสดงออกมาให้เห็นแล้วก็ไม่ได้เคลียร์ใจไม่ได้พูดคุยกันก็เลยทำให้มันสะสมจนสุดท้าย ทั้งไม่ว่าเราหรือเขานะคะที่มันค่อนข้างมีหรือว่าเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเนาะหรืออาจจะเป็นเราทั้งคู่ก็ได้นะคะก็เลยทำให้ต้องแยกย้ายจากกันไปนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันต่อเลยนะคะว่าแล้วตอนนี้เขาคนนั้นมีคนใหม่แล้วหรือยังคะ เขาคนนี้มีคนใหม่แล้วหรือยังเอ่ย คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะคะ ให้ทำคลิปสั้นๆบ้างนะคะเพราะว่าคลิปยาวรู้สึกพูดเยอะแล้วมันค่อนข้างที่จะ สูญเสียพลังงานไปเยอะพอสมควรเลยนะคะแล้วตอนนี้เขาคนนั้นนะคะคนที่เพื่อนๆกองที่3ถามถึงเนี่ยเขามีคนใหม่แล้วหรือยังไม่ว่าจะเป็นในเชิงคนคุยหรือว่าแฟนนะคะ The Fool อีกแล้ว <laughs> เหมือนเพื่อนๆกองแรกเลยอะ The Artist นะคะ The Artist แล้วก็ The Devil นะคะ The Devil โอเคสี่ไม้เท้าและอันสุดท้ายคือโอ้ทำไมออกมาสองอัน โอเค ออกมาสองอันก็อ่านในสองอันเนาะคือมองว่าตอนนี้ค่ะถามว่าเขามีคนใหม่ไหมอ่ะขอตอบก่อนว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนคุยหรือเป็นแฟนที่มันมีความรู้สึกดีๆด้วยกันอะยังไม่มีนะคะเพราะว่า The Fool ขึ้นมาค่อนข้างชัดเลยแต่อาจจะมีคนที่เขาอาจจะแบบมีกินเล็กกินน้อยแอบแซบอะไรอย่างนี้บ้างนะมันมีไพ่ Devil ขึ้นมานะคะอาจจะมีแอบซ่องแอบแซบบ้างมันเป็นความสัมพันธ์ที่ มี passion มีความรู้สึกมีอารมณ์แต่ว่ามันไม่ใช่อารมณ์ของความรักอะค่ะเนาะแล้วก็ คนคนนี้เขาอาจจะคิดว่าถ้าเขาให้ความรู้สึกแบบจริงใจ ให้ความรักแบบจริงใจกับใครเขาจะต้องเจ็บปวดเขาจะต้องเสียใจเขาจะต้องมีความฟุ้งซ่านมีความเครียด คือเขาไม่อยากเจ็บอะค่ะเขาก็เลยคิดว่า สิ่งที่มั่นคงที่สุดสำหรับเขาก็คือการมีเรียกว่าอะไรอะเป็นเหมือน มันไม่ใช่ความรักอะค่ะแต่ว่ามันเป็นการเติมเต็มทางความรู้สึกทางจิตใจที่มัน เป็นไปในทิศทางที่ตัวเขาเองไม่ได้ ให้เอาเป็นว่าถ้าพูดตรงๆก็คือแยกเรื่องรักกับเรื่องเซ็กนะคะตัวเขาจะค่อนข้างแยกกันแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคนที่เข้ามาให้ความรู้สึกทางความรักของเขาอะยังไม่มีให้เห็นนะคะถ้ามีก็มีแค่แอบกินนั่นแหละอย่างที่บอกนะคะแล้วก็ เขาน่าจะมีปมหรืออะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับความรักเขาคือเขารู้สึกว่าเขาไม่อยาก settle down หรือว่าไปจริงจังกับใครมากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะโอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะถ้าชอบก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์น้อมรับคำทำนายได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ